คุณณัชชาตอนนี้อยู่ในรายการกับบอลแล้วก็อาจารย์แม่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพิธีกรทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับผมณัชชายงสงวนชัยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ได้ยินบอลกับอาจารย์แม่ชัดเจนนะคะ
ครับชัดเจนครับอาจจะค่อยนิดหนึ่งอ่ะต้องเอี้ยวตัวฟังนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
<laughs> อ่ะโอเคได้ค่ะอ่ะเริ่มแรกค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้แนะนำก่อนว่าตอนนี้เลยนะปัจจุบันนี้นะคะในส่วนของ
ค่ะ
MITSIB เองเราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ครับตัวบริษัท MITSIB Leasing จำกัดมหาชนนะครับก็ปัจจุบันเป็นผู้ให้บริการสินเชื่อนะครับจะเป็นสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์สาธารณะแล้วก็รถยนต์เชิงพาณิชย์ครับ
อืม
ค่ะอ่ะโอเครถสาธารณะมีแบบไหนบ้างแล้วรถเชิงพาณิชย์คืออะไรบ้างคะ
ครับรถสาธารณะนะครับหลักๆเลยก็จะเป็นพวกรถแท็กซี่นะครับรถขนส่งมวลชนประเภทอื่นๆนะครับเช่นรถสองแถวรถบัสรถมินิบัสนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
รถตู้เป็นต้นนะครับส่วน
อ่าฮะ
ที่ทางบริษัทเรียกว่ารถเชิงพาณิชย์เองเนี่ยก็จะเป็นพวกรถขนส่งประเภทอื่นๆครับที่เป็นขนขนของที่ไม่ใช่ขนคนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นรถ
ค่ะ
commercial vehicle นะครับทางบริษัทก็จะเรียกว่าอย่างนั้นก็จะเป็นพวกรถปิกอัพที่เป็นรถปิกอัพตู้ทึบรถปิกอัพต่อตู้หรือรถปิกอัพหนึ่งตันตันครึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็รถหกล้อรถเทรลเลอร์รถหัวลากเป็นต้นครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะโอเคค่ะอ่าเล่านิดนึงว่าตอนนี้ในส่วนของอ่าการปรับโครงสร้างหรือว่า rebrand ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการปรับเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะก่อนที่จะไปแผนในช่วงที่เหลือนะขอให้เล่าก่อนว่าที่ผ่านมาเรามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ
ครับก็ทางบริษัทเองนะครับก็จะมีการตั้งบริษัทลูกขึ้นมาชื่อทางบริษัท Best Best Car Center จำกัดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นบริษัทลูกที่ตั้งขึ้นมาเพื่อประกอบกิจการทางด้านเป็นบริษัทที่ซื้อรถเข้ามาเป็นบริษัทที่รีวิวรถแล้วก็เป็นหน้าร้านในการขายรถด้วยนะครับเพื่อเป็นการ
ค่ะ
rebrand ตัวบริษัทแม่คือตัวบริษัท MITSIB Leasing เนี่ยให้เป็นเป็น Pure Finance นะครับทางบริษัทก็จะเรียกว่าเป็น Pure Finance อย่างชัดเจนก็คือทางบริษัทแม่เนี่ยจะไม่มีธุรกรรมในการขายหรือการทำประกอบรถต่อไปนะครับก็จะเป็น
ค่ะ
อืม
จาก Finance อย่างเดียวเป็นผู้ให้สินเชื่อนะครับซึ่งก็จะเปิดให้สินเชื่อกับทุกเต็นท์ทุก dealer ทั่วทั่วไปเลยครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะโอเคก็คือมีบริษัทในส่วนของการทำรถแล้วก็ขายรถถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะโอเคทีนี้แผนในช่วงที่เหลือของครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะหลังจากมีการ rebrand มีการปรับโครงสร้างมาแล้วเรามีแผนธุรกิจแบบไหนอย่างไรบ้างคะ
เอ่อตอนนี้เองเนี่ยก็อย่างที่ทางพี่กรณ์ได้กล่าวแล้วนะครับดั้งเดิมเนี่ยทางบริษัทเนี่ยก็จะเติบโตมาจากทางธุรกิจให้สินเชื่อทางรถแท็กซี่เป็นหลักนะครับคือทางบริษัทเองก็มองว่าในอนาคตเนี่ยต้องการที่จะปรับตัว
ค่ะ
balance ของ portfolio ภายในบริษัทด้วยนะครับให้เป็น ให้มีความหลากหลายของตัวผลิตภัณฑ์มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทางบริษัทก็จะเน้นตัวรถเชิงพาณิชย์มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ในอนาคตก็คือจะเดินเกมทางด้านนี้เลยครับก็จะรุกตลาดทางด้านรถเชิงพาณิชย์ประเภทอื่นๆมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพื่อตั้งเป้าไว้ว่าภายใน สาม ปีข้างหน้านี้ portfolio ของทางบริษัทเองเนี่ยจะมีความหลากหลายประมาณ ห้าสิบ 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 นะครับ คือเป็นรถ สาธารณะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รถเชิงพาณิชย์ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
ค่ะเอ่อเล่าในส่วนของการเติบโตของเอ่อรถสาธารณะกับรถเอ่อเชิงพาณิชย์หน่อยได้ไหมคะว่ามุมมองการเติบโตของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
เชิงพาณิชย์
ตอนนี้ก็มองว่าเป็นขาบวกครับ หลังจากที่ประเทศเรานั้นได้เปิดประเทศนะครับ
ค่ะ
รับนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้ว กระบวนการทางเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มกลับมาปกติแล้ว หลังจากที่เราประสบโควิดมาประมาณ สอง ปีนะครับพี่น้องแท็กซี่เองก็มีกำลัง
ค่ะ
มากขึ้นนะครับ แล้วก็
ค่ะ
บุคคลทั่วไปก็ได้เริ่มสัญจรเงินอัดฉีดเข้ามาในในวงจรธุรกิจมากขึ้นนะฮะ ตัวรถแท็กซี่เองเนี่ย demand ก็เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะรถมือสองของรถแท็กซี่เองหรือรถป้ายแดงรถแท็กซี่ก็เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ตัวสำหรับตัวรถเชิงพาณิชย์เองเนี่ยด้วยปัจจัยทางเศรษฐกิจอื่นๆ เช่นพวกกลุ่มโลจิสติกเองกลุ่มขนส่งที่เราเห็นอยู่แล้วว่ากลุ่มนี้โตโตค่อนข้างเยอะนะฮะโดยเศรษฐกิจเนี่ยก็กลับมาหมุนเวียนแล้วด้วยเนี่ยก็เลยมองว่ายังมี
ค่ะค่ะ
room ตรงตรงรถเชิงพาณิชย์เนี่ยค่อนข้างเยอะครับที่จะเติบโตไปในอนาคต
อืมค่ะในส่วนของการขยายนี้เราเน้นเป็นรถมือหนึ่งหรือมือสองคะ
ถ้าสำหรับรถเชิงพาณิชย์เนี่ยทางบริษัทยังมองว่ากลุ่ม segment รถมือสองเนี่ยยังเป็นที่น่าสนใจมากกว่านะครับเพราะว่าตัว
ค่ะ
yield เองเนี่ยก็เป็น yield ที่ดึงดูดมากกว่านะครับ มีผลตอบแทนที่สูงกว่าถ้าเทียบรถกับถ้าเทียบกับเป็นรถใหม่รถป้ายแดงนะครับ
อืมค่ะเราเจาะลูกค้ากลุ่มไหนอะคะ
ก็ตอนนี้ก็มองว่าจะเจาะเนี่ยก็คือเป็นกลุ่ม segment รถมือสองนะครับเป็นหลัก ซึ่งก็ต้องบอกว่าทางบริษัทเองเนี่ยก็มีโน้ตฮาวอยู่แล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
จะ วิเคราะห์นะครับทำ scoring ตัวลูกค้ารายย่อยนะจากเอาจากประสบการณ์ที่ทางบริษัทนะสะสมมาจากการที่ปล่อยให้สินเชื่อรายย่อยกับรถแท็กซี่เป็นหลักมาในอดีตเนี่ยแล้วก็เอาตัวเดียวกันเนี่ยมา
ค่ะ ค่ะ
apply นะครับก็คือ copy and paste ข้ามมาเลย
อืม
ที่รถเชิงพาณิชย์ซึ่งบริษัทมองว่าเนี่ยนี่คือจุดเด่นทางบริษัทจริงๆซึ่งซึ่งบริษัทเนี่ยสามารถวิเคราะห์ลูกค้ารายย่อยได้อย่าง
ค่ะค่ะ
แม่นยำนะครับแล้วก็มีจุดเด่นมากกว่าบริษัทอื่นๆหรืออาจจะเป็น ธนาคารที่ ที่ไม่สามารถวิเคราะห์ลูกค้ารายย่อยได้ละเอียดนะครับคือทางบริษัท
ค่ะ
Leasing เองเนี่ยก็ชำนาญทางด้านการให้สินเชื่อรายย่อยหรือสินเชื่อต่อกลุ่มลูกค้าที่อาจจะไม่เข้าอาจจะไม่เข้าถึงพวกสินเชื่อประเภทอื่นๆได้นะครับนี่ก็คือเป็น segment ที่ทางบริษัทอยากจะโฟกัสลงไปครับ
อืม demand เยอะไหมคะสำหรับลูกค้า segment นี้
เยอะครับเยอะเพราะว่าก็ยังมีประชากรในประเทศไทยอีกหลายอีกหลายท่านนะครับที่ยังไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อธนาคารได้หรือสินเชื่อในระบบ
ค่ะ
นะครับที่เป็นเต็มรูปแบบก็ทางบริษัท MITSIB Leasing นั้นก็พร้อมที่จะ support กลุ่มลูกค้าพวกนี้ทุกท่านเลยนะครับ
อืม ค่ะค่ะในกลุ่มของแท็กซี่ล่ะคะป้ายแดงเป็นยังไงมือสองเป็นยังไงพี่เขากลับมาหรือยังคะกลุ่มแท็กซี่เนี่ยค่ะ
กลับมาแล้วครับกลับมาชัดเจนเลยครับเพราะว่าช่วงช่วงก่อนหน้านี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าพี่น้องแท็กซี่นั้นก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดอย่างชัดเจนเลยช่วงปี
ค่ะ
หกสาม ปี หกสี่
ค่ะ
เอ่อ ก็จะช่วงปี หกสาม ปี หกสี่ เนี่ยตัว รถแท็กซี่ป้ายแดงเนี่ยก็จะ drop ลงไปค่อนข้างมากนะฮะเพราะว่าก็ไม่มีนักท่องเที่ยวด้วยจะเจอล็อกดาวน์ด้วย
อืม ค่ะ
คนในประเทศเองก็ไม่ค่อยได้เดินทาง รถป้ายแดงเนี่ย demand เลยค่อนข้างจะตกแต่มือสองของรถแท็กซี่เนี่ยก็ยังทรงๆตัวมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่พอแต่ช่วงประมาณปลายปีที่แล้วที่ทางภาครัฐเองเนี่ยมีนโยบายว่าจะเปิดประเทศนะฮะก็พี่น้องแท็กซี่ก็กลับมากระเตื้องอีกทีหนึ่งนะครับตลาดมือสองแท็กซี่ก็ชัดเจนครับตอนนี้ราคาปรับปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างสูงนะครับจากที่ประมาณปลายปีที่แล้วรถมือสองแท็กซี่ขายดีช่วงนี้ก็ขายดียิ่งขึ้นนะครับส่วนรถป้ายแดงเองก็เห็นสัญญาณชัดเจนแล้วครับว่า
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
มีความต้องการในตลาดรถแท็กซี่ป้ายแดงเพิ่มขึ้นตามลำดับเช่นเดียวกันครับก็มาจากผลของการเปิดประเทศแล้วก็ทางเศรษฐกิจที่กำลังกลับมามาเป็น full swing เหมือนเดิมครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะในแง่ของ supply ล่ะคะคุณณชาอยากทราบเหมือนกันว่า supply ตอนนี้มันมันมันมีเยอะเพียงพอต่อความต้องการของเอ่อหรือว่า demand หรือไม่แล้วยิ่งเราเปิดบริษัทลูกของเบสค่ะมันมา support ตรงนี้ด้วยหรือไม่คะ
เอ่อก็ support กันทั้งสองทั้งสองแบบนะครับคือ
ค่ะ
supply รถมือสองเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้ของ Best Car เองเนี่ยก็ยังไม่ไม่เพียงพอเพราะ demand ค่อนข้างจะสูงนะครับหลักๆเลยก่อนหน้านี้เนี่ยทาง
อืม ค่ะค่ะ
Best Car ก็จะต้องเอ่อ พึ่งพิงตัว supply จากบริษัทแม่นะครับเพื่อจะไปไปรีวิวรถมือสองขายแต่ปัจจุบันนี้ที่ผมเรียนว่าตัวรถตลาดรถมือสองแท็กซี่เนี่ยค่อนข้างจะบูมปัจจุบัน
ค่ะ
Best Car เองก็ก็ประสบปัญหาตรงนี้ก็คือต้องออกไปข้างนอกนะครับเพื่อจะไปหา supply รถมือสองเพื่อจะมาบิวเพื่อจะมาตั้งขายเองด้วยซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นเป็นสัญญาณที่ดีเป็นสัญญาณเชิงบวกนะครับว่า demand ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะตอนปัจจุบัน Best Car เองก็ต้องไปหา supply จากที่อื่นนะครับจากการไปประมูลที่ลานประมูลบ้างเพื่อจะเข้าเพื่อจะมาบิวรถแล้วหาเพื่อจะมาขายลูกค้านะครับซึ่งอันนี้เป็นสัญญาณเชิงบวกแน่นอนครับ
ค่ะ อืมแสดงว่าภาพของ MITSIB ปีนี้นี่น่าจะเป็นปีของการฟื้นตัวแบบอย่างเต็มรูปแบบเลยใช่ไหมคะ
ครับคือทางบริษัทก็มองว่าอย่างนั้นเช่นเดียวกันครับว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยก็ได้คลี่คลายลงไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ
สัญญาณทางเศรษฐกิจมาก็ค่อนข้างจะดีขึ้นก็มองว่าปีนี้ก็จะเป็นปีที่ทางบริษัทเนี่ยจะสามารถ
อืม
turn round แล้วกลับมาฟื้นตัวได้ได้กลับมาอยู่สถานะเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งครับ
อืมค่ะอย่างนี้ในแง่ของอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในเอ่อช่วงขาขึ้น มันจะมีผลต่อการการให้สินเชื่อหรือว่าธุรกิจของเราหรือไม่คะ
ในในกรอบระยะเวลาที่เป็น short term เนี่ยทางบริษัทก็ยังมองว่าอาจจะยังไม่ไม่ได้มีผลนะครับเพราะว่าปัจจุบันเองทางบริษัทเองก็ได้ความอนุเคราะห์จาก
ค่ะ
partner ธนาคารที่ support สินเชื่อกับทางบริษัทเองเนี่ยก็ยังยินดีที่ยัง support สินเชื่อทางบริษัทอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งปัจจุบันพวก
ค่ะ ค่ะ
หลักเกณฑ์การปล่อยสินเชื่อหรือ covenant ที่ทางธนาคารให้กับทางบริษัทเองเนี่ยทางบริษัทก็ทำได้ได้ค่อนข้างดีนะครับอย่างตัว เอ็น พี แอล ของทางบริษัทเองนะปิดครึ่งปี หกห้าเองเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เอง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ปรับลดลงจากจากปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งอยู่ประมาณ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะอืม
ว่า ดี อี ratio ของบริษัทเองเนี่ยก็ได้ปรับลดลงมาด้วยก็เหลืออยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า เท่ากว่าๆเองครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดทั้งปวงก็เป็นสัญญาณที่ดีครับแล้วก็เป็น
ค่ะ
แสดงให้เห็นกับกับทางธนาคารที่เป็น partner ทางบริษัทเองว่าทางบริษัทเนี่ยยังมีศักยภาพที่มั่นแข็ง ที่ที่แข็งแกร่งนะครับที่แข็งแรง
ค่ะ
และทาง partner ธนาคารเองก็ยังยินดีที่จะปล่อยสินเชื่อเราในอัตราที่ยังค่อนข้างต่ำอยู่เดิมนะครับซึ่งทำให้ทางบริษัทเองยังสามารถ maintain ตัว margin ของทางบริษัทได้อย่างดีครับ
อืมค่ะในแง่ของ MITSIB เสกเงินล่ะคะแนวโน้มเป็นยังไงบ้างความต้องการในส่วนของสินเชื่อเยอะหรือไม่คะ
บริษัท MITSIB เสกเงินก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทลูกของทางบริษัท MITSIB Leasing นะครับ
ค่ะ
ซึ่งกิจการการ จำนำทะเบียนเล่มจำนำโฉนดที่ดินนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าบริษัท MITSIB เสกเงินเนี่ยก็โตอย่างก้าวกระโดดนะครับถ้าเทียบเป็น
ค่ะ
year on year จากปี หกสาม มาปี หกสี่ นะครับทางเสกเงินเนี่ยโตมา หนึ่งร้อยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยอดปล่อยสินเชื่อจาก หกสาม มาเป็น หกสี่ แล้วปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ก็มองว่าโตขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากการจากการปิดงบครึ่งปีของปี
ค่ะ
หกห้า นะครับถ้าเทียบเป็น year on year ระหว่าง หกสี่ กับ หกห้า ก็โตขึ้นมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มองว่าทั้งปีเนี่ยก็น่าจะโตขึ้นจากปี หกสี่ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ
ค่ะแล้วโดยรวมการปล่อยสินเชื่อของเราปีนี้เราเรามองว่าน่าจะเติบโตสักกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม
ถ้าดูเป็นงบคอนโซลทั้งหมดทั้งบริษัทนะครับทั้งกลุ่มบริษัท
ค่ะ
มองว่าน่าจะโตขึ้นประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคการแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะขอถามเรื่องการแข่งขันหน่อยแข่งเดือดไหมกังวลหรือไม่อย่างไรคะ
ก็การแข่งขันก็ต้องมีอยู่แล้วเป็นปกตินะครับแต่ทางบริษัทเองก็มองว่า ทาง ทางเราเนี่ยมีความชำนาญการใน ในกลุ่มลูกค้าที่ค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงนะครับอย่างที่ผมเรียนก่อนนี้แล้วทางบริษัทเนี่ยก็จะ
ค่ะ
segment ไปที่กลุ่มลูกค้ารายย่อยเป็นหลักผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงสถาบันการเงินได้หรือแหล่งแหล่งกู้ประเภทอื่นๆได้นะครับคือทางบริษัทก็มองว่าเราเองเนี่ยก็เป็นผู้นำทางด้าน
ค่ะ
niche market ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วเราก็ยังมี
ค่ะ
know how ที่จะไปวิเคราะห์ scoring สินเชื่อของลูกค้ากลุ่มรายย่อยเนี่ยได้อย่างอย่าง แม่นยำนะครับแล้วก็สามารถคุมเกณฑ์ตัว เอ็น พี แอล ของบริษัทหรือหนี้สินของบริษัทได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับก็ยังและกลุ่มตรงนี้เองผมก็ยังมองว่ายังเป็นยังเป็นกลุ่มที่มี demand ค่อนข้างสูงอยู่ครับแล้วก็ยังมี gap ให้ทางทางบริษัทเองเนี่ยลงไปไปเจาะแล้วก็ไปหาลูกค้าตรงนี้มากขึ้นครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะโอเคก็เป็นภาพที่ดีนะคะสุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก MITSIB มากขึ้นค่ะ
ครับก็อยากจะฝากนะครับว่าวันนี้ทางบริษัท MITSIB Leasing จำกัดมหาชนเองเนี่ยก็ พร้อมนะครับแล้วก็เริ่มในการ rebranding เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อจะบอกว่าวันนี้ทางบริษัท MITSIB Leasing จำกัดมหาชนได้เปลี่ยนมาเป็นเป็น Full Finance เป็น Pure Finance อย่างเดียวแล้วนะครับก็พร้อมให้บริการสินเชื่อ กับพี่ๆน้องๆรายย่อยนะครับทั้งจะเป็นตัว segment ตัวรถเชิงพาณิชย์เองหรือรถสาธารณะเองนะครับก็ทางบริษัทเองเนี่ยก็พร้อม support ทั้งทั้งสอง segment อย่างชัดเจนครับ
โอเควันนี้ขอบพระคุณนะคะทางผู้บริหารมากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะอ่า